เปิดภาพล่าสุดแอฟจับพิรุธห้อยสิ่งนี้ไว้ที่กางเกง ตาดีเห็นจากคลิปวันเกิด นนกุลโป๊ะเต็มเต็ม เปิดภาพล่าสุดแอฟจับพิรุธห้อยสิ่งนี้ไว้ที่กางเกง ตาดีเห็นจากคลิปวันเกิด ความรักในตอนนี้เรียกได้ว่าหวานฉ่ำแบบสุดๆสำหรับคู่ของนางเอกตลอดกาลอย่างแอฟทักษอรกับพระเอกหนุ่มหน้าใส นนกุลชานนท์หลังจากที่ฝ่ายชายออกมายอมรับว่ากำลังคุยอยู่กัน ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยในสถานะตอนนี้เหลือเพียงคำว่าแฟนเท่านั้น และสำหรับนนกุลเป็นผู้ชายที่ใส่ใจแบบสุดๆ เพราะไม่ว่าแอฟจะโพสต์รูปหรือคลิปอะไรนนกุลก็มักจะเข้าไปกดไลค์คอมเมนต์เป็นคนแรกอยู่เสมอล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีการพูดถึงโทรศัพท์ของนนกุลว่าที่กดไลค์เร็วๆ เพราะว่านนกุลนั้นฝากโทรศัพท์ไว้ที่แอฟหรือเปล่า เพราะสังเกตจากคลิปวันเกิดของน้องพีเจ แอฟห้อยโทรศัพท์ของนนกุลไว้ที่กระเป๋ากางเกงนั่นเอง เราสังเกตมาตั้งแต่เช้าพยายามคิดว่าเป็นกระเป๋าเงินใหม่ในกางเกง แต่พอเห็นแอฟก็แบบเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะ เราก็สังเกตอยู่แล้วก็ยังคิดในใจว่าผู้ชายที่ไหนเอากระเป๋าตังมาใส่ข้างหน้า ปกติกระเป๋าตังก็ต้องอยู่ด้านหลัง แอดเก่งมาก ไขข้อข้องใจได้แล้ว เวลาอยู่ด้วยกันโทรศัพท์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็อย่างนี้แหละเนาะ มีเรื่องให้แซวกันยาว เสียงพี่หนุ่มว่าไว้ เป็นกระเป๋าสตางค์หรือเปล่าคะ พยายามข่มใจตนเองเพื่อหยุดความฟินในตนเอง